สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หมอเบญไพ่ออราเคิล ที่นี่คือพื้นที่แห่งการเปิดไพ่ เชื่อมต่อพลังงานจักรวาล และส่งต่อแนวทางชีวิตให้คุณค่ะ วันนี้ถึงคิวของชาวราศีตุลไปดูกันเลยว่าดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ราศีตุลเป็นธาตุลม ตัวแทนของความยุติธรรม คนราศีนี้มีเสน่ห์ อ่อนโยน มีมนุษยสัมพันธ์ดี รักความสมดุลในชีวิต ไม่ชอบความขัดแย้ง แต่ก็มีความลังเลใจสูงเมื่อต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญค่ะ ดวงการงานของคนทำงานประจำ งานจะมีความเคลื่อนไหวเยอะ ต้องประชุม ประสานงาน หรือเจรจาเยอะกว่าปกติไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสเจอคนที่สนับสนุน แต่ก็ต้องพูดจาให้ชัดเจน อย่าคิดว่าคนอื่นจะเข้าใจโดยอัตโนมัตินะคะ ดวงการงานของคนทำธุรกิจส่วนตัว เหมาะแก่การสร้าง connection ใหม่ๆ หรือวางกลยุทธ์การตลาดที่เน้นภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือ ระวังเรื่องการตัดสินใจที่ยังไม่เด็ดขาด เพราะจะทำให้ทีมงง ควรชัดเจนกับตัวเองก่อนลงมือค่ะ ดวงการงานของคนว่างงาน โอกาสยังมีอยู่ใกล้ตัว เพียงแค่คุณอาจยังลังเลหรือรู้สึกว่ายังไม่ใช่เวลาที่ใช่ไพ่แนะนำให้คุณลองเปิดใจ แม้งานนั้นจะไม่ตรงใจ 100%แต่จะเป็นบันไดนำคุณไปสู่งานที่ดีขึ้นได้ในระยะใกล้ค่ะ ดวงการเรียน ต้องจัดระเบียบเวลาใหม่เพราะมีแนวโน้มหลุดโฟกัสหรือมีเรื่องอื่นดึงความสนใจ หากเตรียมสอบหรือส่งโปรเจกต์ในช่วงนี้ ต้องมีวินัยกับตัวเองมากขึ้น และอย่ากดดันตัวเองเกินไปนะคะ ดวงการเงิน มีทั้งรายรับและรายจ่ายแบบต้อง balance ให้ดี บางคนอาจต้องใช้เงินไปกับเรื่องบ้าน ความสวยงาม หรือของที่เกี่ยวข้องกับการดูแลตัวเอง แต่ยังไม่มีอะไรน่าห่วงถ้าคุณวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะ ดวงความรักสำหรับคนโสด มีคนเข้ามาคุย แต่คุณยังไม่แน่ใจว่าจะพัฒนาไปได้ไหม เพราะเขาอาจยังไม่ชัดเจนหรือมาหาโยยไพ่แนะนำว่าอย่าพยายามปรับตัวจนเสียตัวตน รอคนที่เข้าใจในความเป็นคุณดีกว่าค่ะ ดวงความรักสำหรับคนมีคู่ ความรักยังราบรื่นดี แต่ต้องระวังการคิดแทนอีกฝ่ายหรือเก็บความรู้สึกไว้โดยไม่พูด บางครั้งคุณพยายามรักษาความสงบ แต่ลึกๆก็ยังมีเรื่องไม่เคลียร์ อยากให้ลองเปิดใจพูดตรงพูดตรงอย่างอ่อนโยนค่ะ ดวงความรักสำหรับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณกำลังคิดว่า ควรอยู่หรือพอแค่นี้ ซึ่งเป็นคำถามที่ดีไพ่บอกว่าคุณเริ่มเห็นความจริงบางอย่างแล้ว อย่าหลอกตัวเองว่าทุกอย่างโอเค ลองถามใจตัวเองให้ชัด และกล้ารับคำตอบนะคะ ดวงสุขภาพ สุขภาพกายไม่มีปัญหาหนัก แต่สุขภาพใจมีความเครียดเล็กๆที่คุณไม่บอกใคร ลองหาวิธีระบายผ่านการเขียน วาด หรือพูดกับคนที่ไว้ใจ จะช่วยคลายความรู้สึกที่อัดอั้นได้ดีค่ะ สรุปภาพรวมของสัปดาห์นี้ เป็นสัปดาห์ที่คุณจะได้เรียนรู้ การรักษาสมดุล ทั้งในงาน ความรัก และตัวตนของคุณเอง หากคุณเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง และสื่อสารด้วยความชัดเจน สิ่งรอบตัวก็จะเข้าที่เข้าทางค่ะ ขอบคุณที่ติดตามดวงรายสัปดาห์กับหมอเบญไพ่ออราเคิลนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอให้ชาวตุลทุกท่านพบแต่พลังงานดีๆ และคำตอบที่ชัดเจนในใจค่ะ สวัสดีค่ะ